อักขัมปันโตปโมตติสุนัข สุมังคลังสุปภาตังสุ จิตังสุกันโน โตจะสุเยตังพระมจาริสุปทักขินัง จากกัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมัง ปิเตปทักขินาปทักขินานิกัต นรพันตาเทปทักขิเน ทิยันโตโพธิยา สังกยานังนันทิวันตโนเอวังตวังวิจโย วิจยาสุจยมังคะเล
ไม่รู้จบสิ้นเพราะฉะนั้นเสาที่จะก่อสร้างอุโบสถมีทั้งหมดสิบแปดหลุมสิบแปดต้นสิบแปดเสาเพราะฉะนั้นทุกคนทุกท่านครับ วัตถุมงคลเหรียญมงคล มีเท่าไหร่อยากจะทำเท่าไหร่ก็เรียนเชิญตามจิตศรัทธาตามอัธยาศัยเลยนะครับดอกไม้มงคลผ้าแพรมงคลผูกที่ต้นเสาเอกเสาโท ได้ตามอัธยาศัยช่วงนี้เป็นเวลาที่ขออนุญาตยกให้กับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านหากคณะกรรมการให้เสร็จสิ้นได้ภายในระยะเวลายกให้กับทุกคนทุกที ก็จะทำให้ เรียกว่าค่าของเงินยังพอที่จะก่อสร้างอุโบสถให้สำเร็จลุล่วงไปตามวัตถุประสงค์นะครับ
ไอ้หนุ่มลำซิ่งถูกทิ้งที่หน้าเวทีคอนเสิร์ตวันนี้ผู้สาวเปิดตัวแฟนใหม่ เหยียบกันครับน้อสมพอมันทำเงียบไป ไปหาก่อน
น้ำมนต์ เนียงบานจูบหนึ่งบองมนองเจริญแค่กันลองบองบานจูบแต่สไรปู ตึกพเนกโซ การำปึงเอนาเฮยเรา เนียงจำมือเพลา บัดโซโดเจียสัญญา คืนหนึ่งม่วงบานตระการย้อ กิ่ง คิดถึงจริงๆอยากอิงนุนตักนานนานคำรักรักพี่ ไม่มีไกลจากความจำ ฉะไหนยายเธอไม่จำลืมคำที่บอกรักกัน
เออ เออ อีสานตอนเหนือเอ้ยเขามีหมอลำอีสานใต้งามเขามีศิลปะกันตรึมเราเป็นผู้ร่วมดินแดน ดินแดนไทยเขาไม่ว่าเขมรสวยลาวไอเราก็กลุ่มเดียวกัน ยามมีสุขรวมสุขยามทุกข์ช่วยเธอช่วยฉัน โอ้ มีรักสมัครสมาน
ถ้าสมัยสอง ที่เขาสมัยพัฒนา ถ้าสมัยสองที่เขาสมัยพัฒนากระแส นาฬิกาเป็นนาฬิกาในเรือ ก็มันมีประแสงอ่อยเอาไปจูนก็มันมีประแสงอ่อยเอาไปจูน
อีเลียมอีเลียมมันคงไม่พ้นเข็มยา อีเลียมอีเลียมยังอยากเห็นพ่อแม่มาอีเลียมเป็นสาววัยรุ่นหัวใจว่าวุ่นอยู่ในการศึกษา ไม่ภาคเพียรนี้เรียนเป็นประจำหัวใจมืดดำหรือว่างำ
ประตู ห้องเช่า มีรองเท้าสองคู่เคียงกัน คู่หนึ่งนั้นเป็นรองเท้าเธอที่จำได้ดี อีกคู่หนึ่ง ไม่เคยเห็นเลยก่อนนี้ เธอใช้อะไรกัน น้ำมองมีรองเท้าเธอ หรือใครกันเล่า ลืมรองเท้าไว้หน้าห้องเธอ แค่ดูมา